สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับพอกันมือวันหวยออกครับเมื่อนี้พศกันยังอยู่ที่หาดเฉวงครับเมื่อนี้สิพาพี่พาน้องไปตามโค้งสุดท้ายของปู่ธุดงค์เมืองเลยครับ ซึ่งขณะนี้ ทางช่องกสิขอสัมผัสสดของปูครับ ตอนนี้ปูเพิ่นก็อยู่ในสายแล้วครับ พี่น้องครับเดี๋ยวตามพศมาฟังน้กันว่าปูมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC สำหรับมือนี่มือหวยออกครับ ตามพศมาครับปู
สาธุเจริญพร
ครับมือนี้ก็สิมาขอแนวทางจากปูล่ะปูได้แนวทางแล้วมันบ่ครับ
นอนได้แล้วมันมันแย่รักโทรมาอยู่แม่ห้า
บ่ครับ
ถึงวันวันเขาทั้งบนทั้งล่างนี่มันน่ะ
ค่ะ ปู่
โค้งสุดท้ายถูกโต้บอกแย่นวลอยู่สามศูนย์หกเนาะ
ค่ะ
อืมของกับตัวแห่ห้ามันบอกกันม่วนพามหารวบมามาเพิ่มอีกสองเป็นเจ็ด
ครับ
เป็นของท่านอยู่ทั้งลายเอา
เออ
งวดนี้เนาะ
ครับผม
เอางวดนี้จ้า ปู่
อืม
เอามื้อนี้ล่ะปู่มื้อนี้
งวดนี้ งวดนี้หมดเนาะหมดสุดท้ายแล้ว
จ้าจ้าจ้า
เป็นเลขหยังปูเป็นเลขนิมิตบ่ปู
เอออยากนิมิตนิมิตเอออยู่แต่นี่ผู้ใส่เนาะผู้ใส่นอนเอาหัวย้อนลงมาไหมจากทั้งฟ้าทั้งเพดานพุ่นน่ะย้อนลงมาหาเฮาเพิ่นว่า
ครับผม
เสือโซกให้เสือโซกมาให้เด้อเพิ่นว่าสิไหม
ปาดคือคักแต่ปู
จะย้อนหัวลงมาไปย่านไปย่าน
โอ้โห
ย้อนหัวลงมาแต่ว่าเอาเลยถามมันอยู่ไสโซกน่ะเพิ่นเพิ่นยกหัวขึ้นเอาเอาหัวยกขึ้น มันยึดใต้ถ้อยเล่นเนาะยกใบยกหัวขึ้นเรียกกันเก้าสองแดงจึ้งครึ่งอยู่ฮะ
อืม
โอ้เก้าสองอยู่กะงอนเพิ่นบอกปู่
เก้า
ว่าเอ่อเพิ่นเอาไปกระงอนบังกันนะใช้กระงอนบังไว้เพิ่นย้อนหัวลงมานะ
เก้าสองแดงจึงครึ่งที่ปู
นะแดงจึ้งครึ่งอยู่เก้าสองเอ่อไม่เคลื่อนนึงว่าฝันวันอ่านี่ผู้หญิงนี่ผู้หญิงผู้สาวอยู่ อยู่ผู้เฒ่าไปไปไปไม่ได้คนตายพ่อจะคนตาย
อืม
มีผู้หญิงผู้สาวไง
ครับ
อยู่ลอยอยู่สักผู้เฒ่าไปเป็นพ่อจะคนตายก็เลยตีเป็นสี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
น่าสี่สี่เก้าศูนย์
ฝันเห็นแต่คนตายติปู่
เพื่อน เออมันตายยังเป็นศูนย์มา
แม่นจ้า
มันนี้มันมันฝันเห็นเด็กน้อยมันอีกแล้วเอาเก้าหนึ่งไว้ไม่ได้
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งไว้น้ำติปู
อ่า มันเลขกันมันแดงที่ครึ่งมันก็สองเก้าเก้าสองเนาะสองเก้าเก้าสองเอาเพื่อเลขเก้าหันไปเลขหกก็ไม่ได้เอาพี่ตัวนี้ละ
ครับ โอ้มีหันหัวนำติปู
แล้วหัวน้ำเลขตัวมันแดงที่ครึ่งไม่ใช่ยามันออกอีหลีแหละ <laughs> มันแดงไหมว่าเลย
ปูขออนุญาตให้ปูทวนความฝันตั้งแต่แรกมาให้ฟังนะครับผม
อ้าวพวกฝันเนาะฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่นั่นเนาะ <coughs> นอนอยู่วัดนั่นแหละ ว่าเด้อเสียวโซกมาให้เด้อมันว่าสิไหมเพิ่นหันหัวลงมาจากตั้งเพดานเพิ่นหันหัวย้อนหัวลงมาหันหน้ามาใส่เฮาโซกอยู่สายเลยถามเพิ่นนะโซกอยู่ไสโซกอยู่นี่ล่ะเพิ่นเพิ่นยกยกหัวขึ้นตั้งเพดานมันเรียกกันก็สองแดงจึ้งเครื่องอยู่หั่นหรอก
ครับผม โอ้ฝะเห็นอยู่ท้ายถ้อยมันบ่ปู
อ่าอยู่ท้ายถ้อยเพิ่นแดงจึ้งเครื่องอยู่เป็นสีแดงเก้าสองนั่นน่ะ
ฝันตัวนี้ฝันต่องวดบ่ปู
บอกบ่ต้องงวดฝันอยู่กลางกลางงวด
ครับ เพราะว่าต่องวดก็บ่ได้ไปตามปูเนาะเพราะบ่ได้อยู่บ้านครับ
นั่น แม่นเนื้อต้องงวดกับฝันได้เห็นเด็กน้อยกับคนตายละ
ครับ โอ้ฝันเห็นแต่เด็กน้อยกับคนตายติ
งานมากกันเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งไว้เลยล่ะกับละแล้วเอาเอาเลขหกศูนย์งวดก้อนมาไว้ไว้ในจิกตัวนะ
โอ้เลขหก
เพราะมันฝันว่าหกศูนย์ตัวเดียวนั่นละ
เอาหกศูนย์หกหนึ่งนี่แหละที่ปูซุ่มเนี่ยมาไว้ให้แน่ติ
อ่า อ่าไว้ละ
หกศูนย์หกหนึ่งเลขชอบที่สุดตัวนี้ไอ้งวดนี้ตัวไหนปู
อืม สองเก้ากับเก้าหนึ่ง
สองเก้าเก้าเก้าหนึ่งนี่เป็นเลขที่ปูชอบเนาะ
อ่า
วันนี้เลขเอ่อเลขเด่นตัวไหนปูเลขเด่น
เลขเลขเด่นหกกับเจ็ดลองเก้ากับห้า
เด่นหกกับเจ็ด
อ่าลองเก้ากับห้า
รองเก้ากับห้า
อ่า
ส่วนมากเลขเด่นเลขติดนี่สีโบพลาดเนาะปูเนาะ
บ่พลาดบ่พลาดบ่พลาดเขาทุกวัน
เขาสูงวัด
อ่าว่าหันกับเขาหันกับเขาอยู่เขาสองอยู่หันน่ะ
อืมบ่มีพลาดเนาะเลขไอ้เด่นเลขติด
อืมเนี่ยดีเด็กเรียนไม่ผ่านทักเทียเขาตลอดเลย
งวดวันหนึ่งกับเลขนี่เขาทั้งล่างทั้งบนเนาะปูเนาะ
งาน
เขาเต็มเต็ม
เขาเขาเจนทั้งล่างทั้งบนหันห้าสองเจ็ดกับสามศูนย์หก
เพิ่มตัวใดก็ปู่บอกเพิ่มตัวใดก็
อืม เพิ่มหกหนึ่งแล้วก็หกศูนย์
หกศูนย์นั่นแหละที่มันเอาเอาวัดก้อนยันออกของก้นในวัดก้อนน่ะนะ
ครับ เอาเลขตัวเก่ามานำมาสันนวา ส่วนเลขเด่น เลขเด่นปู
เลขเด่นหกกับเจ็ดรองเก้ากับห้า
เด่นหกกับเจ็ด
เด่น
เด่นหกกับเจ็ด
อ่า
รอง
เก้ากับห้า
เก้ากับห้า
เลขชอบสองเก้ากับเก้าสิบเอ็ด
สองเอ่อเก้าสองกับเก้าหนึ่งเนาะเลขสอบ
แมนเนี่ยสองตัวเลยละพร้อมแดงยี่เครื่องเนี่ย
ครับ
ยามันลงอะนะเออ
อืม
กันไว้เอาสองหางใช่ละ
มันมีสองหางเนาะปูเนาะ
เด้อปู
งานนี่สองหาง
อืม
เลขสามตัวสี่เก้าศูนย์เนี่ยสามตัว
ได้ก็ปู
สี่เก้าศูนย์
เลขสามตัวสี่เก้าศูนย์
เลขสามตัวสี่เก้าศูนย์
มีหางเดียวนั่นละ
สะ สามตัวนี่ให้หางเดียวเนาะปูเนาะงวดนี้เนาะ
หางเดียวหางเดียวสี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์เม็ดเดียว
เดียว
ครับ
โคโล
โอ้มือนี้งวดนี้คักเนาะปูเนาะ
แคนแคนให้ให้ให้ย้ายรัดกับตัวให้ห้ากันจะซ้ำนี่ละคือกันนี่ละ
ครับ ให้ตัวเดียวกันตัวเนาะปูเนาะ
ตัวเดียวกันเจ๊นี่ละ
โอ้ สาธุให้ได้เขาในเด้องวดนี้ให้เขาตรงๆในเด้อ
แมนอยู่คือว่าเขาที่ว่าเขาไม่ดอกฟันดีไหมฟันว่าเขาจะเอาซ่องมาถวายหลายหลายซ่องขาว
สี่เก้าศูนย์นี่สวย
ฝันดีตลอดบ่ปูช่วงนี้
ว่าฟันดีกันหน่อยใช่ไหม
ฝันว่าญาติโยม
โยมผู้ซ่องซ่องขาวมาถวายหลายว่าสันนะ
โอ้แสดงว่าฝันดีครับ แสดงว่าเลขมันอยู่แล้วตัวปูน
ฟันดีฟันดีฟันดีอยู่ขอทายอยู่
เลขสิอยู่ในนี่แหล้วเนาะปูเนาะ
งาน
ปูปูมั่นใจชุดใดก่อนค่ะปู
ก็ยังงวดที่ บ่ ภาษางวดวันที่ผ่านมาหลังจากที่เจ้ามาสัมภาษณ์แล้วเนาะพอให้ห้ามามามาฝันต่อวันนี้นิมนต์พามันสวดมนต์หารูปนะ
อืม
แต่กันมามาหารูปแล้วมามาก่อนหารูปมาที่หลังอีกสองรูปเป็นเจ็ดรูปบัดนี้
ครับ
เข้าสามตัวเลยบอกปู
ตอนออก ตอนออกแล้วเจ็ดสองเลยบ่
อืม
หรือบ่สนใจมันเนาะ
ปูขออนุญาตครับย้ำให้อีกเนี่ยปูตัวตัวมักตัวชอบของปูตัวไหนก็ครับผม
สองเก้ากับเก้าหนึ่ง
สองเก้ากับเก้าหนึ่งเลขสองตัวเนาะปู
กับเก้าหนึ่งอ่า เลขสามตัวสี่เก้าศูนย์เม็ดเดียว
สี่เก้าศูนย์เม็ดเดียว
อืม
ครับกะช่วงสุดท้ายแล้วปูมีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมบ่เนาะครับผม
โอ้ใช่ก็บ่มีหยังหรอกก็ขอให้งานโยมมันที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อรักษาสุขภาพร่างกายไว้ดีๆเนาะ
ครับ สาธุ
ใจว่าอย่างขอให้มีอายุวันโนสุขังพลังสาธุเจริญพ
สาธุสาธุกราบขอบพระคุณปูหลาย
ร
ๆ ครับ
อ่าเจริญพรเจริญพร.